ให้ครูดามีกำลังใจและนึกถึงพวกเราทั้ง 23 คนด้วยนะครับ มีความทุกข์ก็ไปหาพวกเรา มีความสุขก็ นะครับมีเพื่อไปหาพวกเรา พวกเราทุกคนพร้อมที่จะเป็นคนช่วยให้คลายทุกข์ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับที่ดูแลอันนี้มอบเลยนะมอบเลยนะ
มอบเลย มอบเลย เปิดดู
ของแท้เปล่าพอสลับหรือยัง พอสลับหรือยัง สลับเส้นหรือยังเราอะ
มีหลายชั้นจึงว่ามัน เปิดแอบเปิด
เออรู้แล้ว
ไม่เห็น คงไม่ใช่เราแล้วล่ะ ก็เลยไม่รู้เป็นอะไรก็ตามนะไม่ได้เก็บ ใครมาวันนี้ปีใหม่หรือเปล่า การ์ดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็เลยไม่กล้านะก็ถือว่า
เย้ สรุป